YAHUgamer สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ LKC สำหรับเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่หรือเกมที่ผมกำลัง cast อยู่นั่นคือเกม Minecraft นะครับ แล้วก็มาอยู่กับคุณเกลานะครับ หรือว่า NPC Right นั่นเองสวัสดี <laughs> จะทำบ้านแบบไหนเนี่ยแนวไหน
ที่ว่าเป็นประตูแล้วก็มีแบบ รูปภาพอะ
บ้านหลังไหนไม่มีประตู
<laughs> เป็นรูปภาพอะ
รูปภาพ รูปภาพเหรอ รูปภาพเดี๋ยวแป๊บ รูปภาพ รูปภาพ นี่ปะ
อืมอืม
เนี่ย
เอามาให้หน่อย
ไปทำธุระของไผ่ก่อน เอ๊โกโก้ <coughs> เพิ่งรู้เนี่ยว่าปีนโกโก้ได้ด้วย
อืม ปีนได้ด้วย
อ้าวไม่เชื่อมาดูดิ อ้าวเฮีย เนี่ยเป็นไงอย่างเท่ ข้าคือมนุษย์ที่อยู่บน <coughs> ตรงนี้มีฐานนี่หว่า ลองดีกว่าแม่งข้างล่างจะมีอะไรอีกไหมนอกจากฐาน เฮ้ยหรือว่าเราเคยนั้นไว้วะ อ๋อ โอเคแล้วไงต่อ แล้วก็ขุดขึ้นโอเคได้ประโยชน์ โอเคครับ
อ๋อ
เสร็จยังเสร็จยัง
ยังอ่ะ ทำยาก
โอเคนะครับ เรื่องมากกันจังเว้ย เดี๋ยวตรงนี้จะปรับเป็นฟาร์มวัวใหญ่เลย ไอ้ตรงที่มันต่อรั้วมันเนี่ยนะเก่านะ
อืมอืมเคเค
เดี๋ยวพี่ปรับเป็นฟาร์มวัวใหญ่ไปเลย
เคเคเค
อุ้ยยิงตัวเอง
ว่ามันได้ประโยชน์อะไรเนี่ย
ก็ทำประตูลับไม่เห็นเหรอ
ก็ไม่ต้องทุบ
ก็ติดไว้ข้างนอกสิ ใช่ปะ
ไม่ใช่
โอเคครับ ตอนนี้ครับคุณเก๋ากำลังสับรูปมันเลยครับผม อุ้ย ขอโทษ ประตูมันก็เปิดลึกเหลือเกิน โอเคครับ คุณเก๋าสับรูปมันแล้วจังหวะนี้ สุดยอด ดูเนาะ อันนะ ดูคนสองคนกำลังยืนอยู่ อ้าว โอเคครับผม จะปิดประตูทำเพื่อ โอเค เอ๊ะ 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 นี่ฟาร์มข้างบ้านพินโตแล้วเนี่ย
อะไรโตเหรอ
แตงโม
<laughs> เชเช
<laughs> อะไรเก่า คิดอะไร คิดอะไร
ก็แตงโมโตไง
เลิกคุย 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 พอ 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 อ้าว เออ มีสไตล์ แล้วไงต่อ แล้ววัวของเราก็อยู่อย่างมีความสุขนะตอนนี้ มองหน้าตาแป๋วเลย หิวเลือด อุ้ย เออ วันนั้นเห็นวัวมันกินนั้นได้ด้วย วัวมันกินเนื้อซอมบี้
เหรอ
เออ
มันคงหิวจัดแล้วมันถึงจะกินได้
<laughs> ป้อนเนื้อซอมบี้ให้มันไง เออเออเออ <coughs> ผลผลิตนี่ไม่ได้เก็บมานานเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย อุ้ย ไปตีอย่างอื่นอีก ตึงตึงตึง ตรงนี้ไม่ได้เก็บนานแล้วนะเนี่ย ก็กำลังเก็บอยู่ เอ๊เต็มต็อก เต็มกระต๊อก ของเต็มกระต๊อก เอาถังเก็บแล้วก็เอาเนื้อสัตว์เนื้อไม่ต้องเก็บ เต็มมุมเก็บไม่ได้ใช้น้ำเก็บป้ายเก็บไม้เก็บ ไอ้นี่ก็เก็บนี่ก็เก็บ หนังก็เก็บ
หนังอะไรอ่ะ
หนังผีก็เก็บ หนังเถื่อนก็เก็บ นักมายากลก็เก็บ เมจิชาโคไง
อืม
รั้วเก็บ รั้วกบเอ้ยรั้วเก็บ โอเคเก็บกล่อง เดี๋ยว วัวนี่มันชอบเล่นหรือไงวะไอ้แป้นเหยียบเนี่ย เดินมาปอแปะปอแปะปอแปะอยู่เนี่ย แล้วเดินผ่านเข้ามาหน้าเนียนๆด้วยนะ
ประมาณเอาประมาณนั้น
ประตูโคตรได้สไตล์เลย เฮ้ยไข่ ไข่ ไข่
จะไปย้ำคำว่าใครทำไมอ่ะ
มันคือไข่ไก่ ลืมไปว่าไก่ไม่มีไข่ แต่ออกลูกมาเป็นไข่ไม่ใช่ไก่ อ่ะ งงที่ตัวเองพูดละ ใครอยากกินไข่ต้มบ้าง
ไม่อ่ะ
ปลาไข่ใส่ไฟแป๊บ เผื่อไก่จะเกิดเอ้าไก่เกิด ดูดิอุ้ยอ้าวเผื่อควายเดินเข้ากองไฟอีก อ่ะ อีกลูกนึง อีกลูกนึง อีกลูกนึงเดี๋ยวเราไปหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า โอ้ยเป็นหวัด โอเคโอเค ดึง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 อ่ะ เพื่อ บันไข่ใส่หน้า ไปละ ตอนคืนออกไปหาออกไปล่านั่นกันไหมพวกซอมบี้อ่ะ
พี่ไร มีอันนั้นไหม
เอาเนื้ อมาใช้ประโยชน์ฮะ
มี
เอ้าเฮ้ย
ทอส
วัว ทอส ท้อง ท้องท้อง
ทอสแล้วก็พวกเอ่ม อะไร อะไรวะ
เอา
พวกทอสแล้วก็พวกอันนั้นอ่ะ
พวกอันนั้นพวกอันไหนไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย พวกอันนั้นอย่างเดียว
ว่า ที่ว่ามันทำให้ พลังงานแสงอาทิตย์อะ
เอ้ตัวไหนวะ ตัวไหนพลังงานแสงอาทิตย์
ที่ใช้วัตถุดิบจากนรกอะ
ไอ้ ไฟนรกอะเหรอ ไอ้ที่มันอยู่ข้างบนอะที่อยู่ในนรกอะ
ไม่ใช่
แป๊บหนึ่ง หา
ไอตัวที่มันเหมือนโซลาร์เซลล์น่ะ
ที่มันเหมือนโซลาร์เซลล์ เหมือนโซลาร์เซลล์ เกี่ยวกับวงจรไหม
เกี่ยว ที่มันโดนแสงอาทิตย์แล้วมันจะทำให้ไฟมันทำงานได้นะ